สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นบ่ได้ออกป่าเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ฝนตกหลายพี่น้อง <laughs> ฝนตกทุกมื้อครับบ่ได้ออกป่าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมีเวลาให้พี่น้อง ครับมีเวลา มาเบิ่งผลงานเจ้าของหน่อยครับที่หามาประมาณ10 15 16ครั้งพี่น้อง ครับลองน้ำมิ้มพี่น้องนะครับ มื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นจะลองเอาหัวน้ำเนี่ยครับมาลองคั้นใส่ขวดเบิ่งว่าพี่น้องว่ามื้อนี้จะได้พอขวดบ่พี่น้องเพราะว่า ผึ้งเดือน5นี่ปีนี้หายากอีหลีพี่น้อง ทั้งเต็มหัวน้ำเต็มแน่บ่เต็มแน่ก็เลยคาดหวังบ่ได้ว่าจะได้ส่ำใดพี่น้องนะครับที่สะสมมาพี่น้อง ครับผมไปลุ้นนำกันพี่น้องว่า จะได้พอขวดบ่ หรือจะได้ขนาดใดปริมาณของน้ำผึ้งเดือน5ที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นหามาใน ช่วงรอบเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องครับผม ลุ้นครับ ผมเบิ่งกันพี่น้อง ครั้งแรกจะเป็นไง โอ้ยังยืมเลยพี่น้อง คืออะไรพี่น้องเอ้ย กิ่งไม้หลายพี่น้องอันนี้พี่น้อง ฉ่ำเยิ้มๆเลยพี่น้องเลย ครับ ฉ่ำเยิ้มๆ นี่ครับผม ที่ปาดเกสรดอกไม้เอามาไว้แล้วพี่น้องเราจะมาคั่นกันนะพี่น้องเนาะนี่ครับใส่ถุงมือสะอาดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ คั่นเอาขี้ผึ้งออกก่อนพี่น้องขี้ผึ้งพวกนี้ที่เหลือๆนี่เขาเอาไป เฮ็ดขี้ผึ้งได้ด้วยพี่น้องเด้อ หรือถวายพระ ครับผม ฉ่ำเยิ้มเหนียวเหนียวข้นพี่น้องไอ้น้ำผึ้งเดือน5นี่ เดือน4เดือน5เดือน6นี่ไอ้น้ำผึ้งมันจะเหนียวจะข้นนะพี่น้องเด้อ คือน้ำผึ้งช่วงฤดูฝน นะครับ นะครับพี่น้อง ติดถุงมือนมสลับกินนะพี่น้องนะครับ ค่อยคั่นเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คันนี้ก่อนเราค่อยไปคั้นแบบพัน หาขาวกองอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ ชิมนี้ไปก่อน พี่น้อง ถ่ายในหม้อให้ลูกค้าดูหน่อยครับ เป็นไงพี่น้องเด้อครับน้ำผึ้งเดือน5พี่น้องเลย คนๆเลยพี่น้องเลยโอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง อู้นะครับความเหนียวความข้น พวกน้ำผึ้งเดือน5นี่เลยพี่น้องเลย นะครับพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องน้ำผึ้งที่เขาคั้นเมื่อกี้พี่น้อง โอ้โห ความเหนียวของข้นของน้ำผึ้งเดือน5พี่น้องไปใส่ขวดมาพี่น้องมาว่ามันจะได้หลายบ่หลายพี่น้องจะได้พอขวดบ่พี่น้องไปครับผมไปรุ่นครับ หากวยบ่เจอพี่น้องเลยต้องใส่นี่แทนพี่น้องเนาะ ลิ้นใส่ขวด ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมพี่น้องว่า น้ำผึ้งเดือน5เหยือกนี่ นะครับ ที่ออกมาจากหัวน้ำนี่จะได้ถึงขวดกลมบ่พี่น้อง ไปลุ้นกันพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับ น้ำผึ้งธรรมชาติ นี่ครับ หัวน้ำหวานพี่น้องที่แยกหัวน้ำผึ้งมาแล้วพี่น้องนี่ครับ เนี่ยมาเหยือกหนึ่งพี่น้องเกือบเหยือกพี่น้องเดี๋ยวมันจะได้เต็มขวดบ่พี่น้องเบิ่งเด้อไปลุ้นกันพี่น้อง ลุ้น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  เต็มขวดบ่พี่น้องหายากหาเย็นพี่น้องเอ้ย น้ำผึ้งเดือน5ปีนี้ ลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ค่อยเทพี่น้อง มาดูมาลุ้นกัน โอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมไม่รีพี่น้องกินน้ำผึ้งเดือน5นี่พี่น้อง ผึ้งธรรมชาติ อู้มีรุ่นนะพี่น้องนี่ เต็มขวดอยู่พี่น้อง ฮอดเหลือพี่น้องฮอดเหลือ ฮอดเหลือ ไอ้ใส่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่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  โอ้ โอ้ เหลือพี่น้องเหลือเจ๋ว เดี๋ยวไปเบิ้งเอาขวดอีกใส่ครับพี่น้องว่าจะ ได้ขนาดไหนพี่น้อง ว้าว สุดยอด หนึ่งกลมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาขวดไม่ใส่พี่น้องรุ่นอีกครับ มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไม่ขวดหนึ่งแล้วพี่น้อง มาลุ้นดูมาลุ้นดูพี่น้องเอ้ย ว้าวได้ขวดหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่านี่มันจะได้ขนาดใด ได้ถึงครึ่งกลมบ่ ลุ้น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  โอ้ เกือบเกือบเกือบ โอ้ย เกือบครึ่งกลมพี่น้อง นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง ได้หนึ่งกลมกับ ครึ่งกลมพี่น้องนี่ครับ สอนดอกไม้พี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้อง10 กว่าครั้งปกตินี่ถ้าทุกปีนี่ได้เกือบ2 ขวดหรือ3 ขวดได้พี่น้องว่าปีนี้ฝนมันตกหลายพี่น้องมันก็เลยแบบหัวน้ำมันฝ่อหลายพี่น้อง ประมาณ 60-70% น่ะเต็มที่ก็มัน 80-90% พี่น้องที่หัวน้ำที่หามาเนี่ยที่เต็มเลยพี่น้อง ได้แค่นี้ว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง อันนี้คือถือว่าเป็นกลมที่2ของรอบปีอันนี้กลมที่3นี่เดี๋ยวต้องหาต่อแล้วพี่น้อง มันเพิ่งเดินหาสะสมไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม ในการเบิ่งกรรมวิธีในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องออกป่าไปหามาให้เต็มขวดเลยเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าคลิปก่อนฝนตกค้ำกันพี่น้องเลย ไปได้บ่ได้ครึ่งทางนี่พี่น้องหาได้ทางเดียวเลยกลับเลยว่าฝนมันตกค้ำพี่น้องสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมครับเยี่ยม